ถวายพระ ถวายพระราศี อย่าลืมนะครับ ถวายนะ วันนี้ก็ขอเชิญพ่อเอกพ่อพระกล่าวประธานทำพิธี เชิญพ่อ
บ่เห็นอาหารซ้ำ ไปไป
ไปแล้ว อันนี้ยำจ้วยๆ ตามคำนั่นน่ะ
คำเดียวพุ่นน่ะ โอ้ย หวานคัก
ไป คันมื้อเว้นสิไว้กินแล้วโลดเด้อ มันใส่ไว้กินดี
Mayaṃ bhante bhattāni
saparivārāni
saparivārāni.
Dhammo me nātho พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Saṅgho me nātho พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา